สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายวรากรเย้มช่วย ชื่อเล่นชื่อเจ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส 2 สาขาวิชา ช่างก่อสร้างแผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธาและสถาปัตยกรรม วิทยาลัยเทคนิคพัทลุงครับเกรดเฉลี่ยสะสมของผมคือ 3.26 มีความประสงค์ที่อยากศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธา ซึ่งแรงบันดาลใจของผมก็คือ ผมตั้งแต่เล็กจนโตก็ได้รู้จักคำว่าวิศวะ โดยเฉพาะวิศวะโยธา ซึ่งในตอนแรกผมยอมรับจริงๆเลยว่า ผมไม่ค่อยมีความสนใจในด้านนี้สักเท่าไหร่ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของผมก็คือ การได้เห็นสิ่งปลูกสร้าง ได้เห็นอาคาร ได้เห็นบ้าน ได้เห็นสิ่งต่างๆ ที่เขากำลังสร้างในเรื่องการสร้างโครงสร้างต่างๆ ผมจึงได้เห็นมันตลอดเรื่อยมา ผมมีความหลงใหลชอบในด้านสายงานนี้ และอยากประกอบอาชีพในด้านสายงานนี้ ผมจึงสนใจและศึกษาหาข้อมูล มาอยู่ตลอดจนได้เข้าศึกษาต่อในด้านสายอาชีพแผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธาของวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงเพื่อต่อยอดความรู้ของผมเอง เพื่อที่จะ พัฒนา เพื่อที่จะได้ดำรงอาชีพในด้านวิศวกรรมโยธานี้ และที่ผมเลือกเข้าศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมโยธานี้ผมมองว่านี่คือคณะนี่คือสาขาหนึ่งที่ผม จะได้พัฒนาต่อและหาความรู้ต่อได้มากยิ่งขึ้น และอีกทั้งมุมมองของผมในด้านวิศวกรรมโยธานี้ผมมองว่าวิศวกรรมโยธายังมีความจำเป็น มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อย่างแท้จริง มีความจำเป็นและมีความต้องการสูง เทคโนโลยีก้าวหน้าก็จริง และแต่ เทคโนโลยีของวิศวกรรมโยธาก็ก้าวหน้าได้เช่นกัน โดยใช้เทคโนโลยี AI ในการคิดออกแบบคำนวณต่างๆ ของโครงสร้าง แต่ก็ยังทดแทนมนุษย์ได้ไม่100%ผมจึงสนใจและผมพร้อมที่จะรับความรู้ ผมพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะปรับตัว และไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง และผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมตั้งใจไม่มีวันที่จะผิดหวังแน่นอน ผมคาดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่คณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ